ข่าวใหญ่วงการเกาหลี ศิลปินหนุ่มคนดัง ประกาศออกจากค่าย แต่งงานปีหน้า เป็นเรื่องที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับ ร่วมแสดงความยินดี เมื่อชานซอง ทู พี เอ็ม ได้ออกมาประกาศ สาม เรื่องในครั้งเดียว ประกาศแต่งงาน แฟนสาวกำลังตั้งครรภ์ และเดือนมกราคม ชานซองจะออกจาก เจ วาย พี ค่ะ ชานซองได้บอกว่าเขานั้นคบกับแฟนคนนี้มานานแล้ว เป็นเหมือนทั้งเพื่อนและแฟนได้วางแผนจะแต่งงานกับเธอ แต่พอลูกมาเกิดเร็วเกินคาด ดังนั้นเขากำลังคิดว่าจะแต่งงานในช่วงต้นปีหน้า ประกอบกับสัญญากับ เจ วาย พี Entertainment กำลังจะหมดอายุในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง แล้ว เลยไม่ต่อสัญญา แต่จะสนับสนุน เจ วาย พี ตลอดไป แฮชแท็ก ทู พี เอ็ม โดยโพสต์ดังกล่าว แท็กยอนหนึ่งในสมาชิกของ ทู พี เอ็ม ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ชานซองมักเน่ของพวกเราไม่ว่านายจะเดินไปทางไหน จะคอยสนับสนุนนายและอยู่ข้างๆนายเสมอนะ ยินดีจากใจจริงมีความสุขนะ รักนะ ทาง SharingNews ก็ขอแสดงความยินดีกับชานซองด้วยนะคะ หากเพื่อนชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ